สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องเอิร์ธอังกฤษตัวชนะอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับพี่บอลเราจะซี่เบอร์ น้ำลายเหี้ย <laughs> แนะนำตัวหน่อยครับ แนะนำตัว เฮ้ยแนะนำตัวดิ
มันทำไมไม่สไลด์
คนนี้นะครับ
มันไม่สไลด์อ่ะ
แล้ววันนี้ผมจะมาเก
มันไม่สไลด์อ่ะ
แล้ววันนี้ผมจะมาเกรียนคนกันนะครับ เกรียนคน
ใครจะเกรียนฮะ
ผมจะเกรียนคุณ
ผมจะแบนคุณนะ
แบนผมไม่กลัวหรอก
มันไม่หล่นอีกละ กาก
นะครับแล้วเราก็เอา
ไม่ไปอีกแล้ว
answer ออกแล้วเราก็กลับ
ไม่ผมไม่กากผมมาตึงที่สุดในโลก
กลับหลังหัน
ไม่ไม่ไม่คุณเอาโอ้โหผมหนักผมหนักผมหนัก
เลี้ยวหน่อย
เออมันไม่ไป
แล้วผมจะไปทางโน้นนะไปหาพี่ผมนะครับ
อ่ะ
น่าเสียดายจริงๆ
พี่แกนช่วยด้วยขึ้นไม่ได้
ไม่
<laughs> ช่วยด้วย
อืม
พอเลิก
มันควรตั้งนานละ
โอ้ใช้บอกไม่ไหวไม่ไหว
เอาเลยเอาเลยเอามาเลยจับตูดมัน
ใส่บอกV4
เอามาเลย คุณก็เผาเงือกV3เองเอามาเลย เอาได้แล้ว
V3 อะไรครับ V4
เอาเลยเอาได้
เฮโย
มันใช้ผลประตู
เอาเลยง่ายๆเอง
ลองดูดิ
เอาอินเชอร์บอก
เออน้องเอิร์ธโอ ออกดิเฮ้ย ใครไม่ออกเป็นเกย์
ออกแล้ว
คุณไอดีเป็นเกย์
โอเคได้แล้วมาปึ๊บ ไม่ไป เออ
หูนวลจับไปด้วยดิ
เอิร์ธ
เราก็สาย
เห็นอะไรปิวไปไหม
เห็น
นั่นแหละชิบหาย
ทำไม damage อันนี้มันแรงจังวะทั้งที่ไม่ได้อันนี้
มึงแข่งกันไหม
มาดิ
ใคร
ใครกลัวล่ะ
มือไม่ได้บวกพี่บอส
มาดิวะ ใครจะกลัวเรา กาบ้าพลังวอนย่าอ้าว ถูกโจมตีตัวด้วย
บอสบ้าพลัง
เอ้านี่ทหารเรือ ไม่มีโจรสลัด ก็กากเลยว่ะโจรสลัดกาก เกมโจรสลัด เฮ้ยทำไมมันไม่มีโจรสลัด มีแต่ทหารเรืออะไรอ่ะ
นั่นแหละเจอแต่คนเล่นทหารเรือ
พี่นั่นมันอะไรหมุนอยู่อะ อยู่ตรงขอบอะ
ก็ไม่มีอะไร
ฝั่งนู้น
เดี๋ยว
เนี่ยตรงที่รถกำลังไปอะ พี่เห็นไหม
จรวดพี่ปะวะ
พี่บอสจ้า
ได้ละ
หมุนกันนะคะ
น้องเอิร์ธ
อะไร
ถ้าเรา save เนี่ยมันจะหายปะเนี่ย
ไม่หายหรอก
ไม่รู้
ลอง save ไหม
ลอง
พี่เกียจทำ
จอนจอน
น้องเอิร์ธขึ้นไปยืนอยู่บนไอ้บล็อกนั้นเลย
หืม
เนี่ยขึ้นมาอยู่บนบล็อกนี้ รอเลย พร้อมกระโดดขึ้นนะ
โดซอนโดลาโดลาโดลาโดโด
พี่หลุด
โดลาโดลาลาโด
ฮะ
แกนิงเล่นเครื่องดนตรีอะไรบ้าง
ไม่เป็นสักอย่าง
ไอ้กาก ผมเล่นเปียโน ไวโอลิน
น้องเอิร์ธหลุดดิเว้ยเลย
แต่เปียโนเป็นรูปย่างยังไงวะ หยอกหยอก ผมเล่น
เดี๋ยวพี่ไปหาดูก่อน
เมโลเดียนเก่งที่สุดในโรงเรียน
ผมบ้าแล้วโรงเรียนที่วอบอกว่าไม่มีเมโลเดียน
เอ้าก็ไม่มีเมโลเดียนไงก็ไม่มีคนเป่าอ่ะพี่ก็เป่าเก่งที่สุดในโรงเรียนดิ
เออว่ะ แต่ว่าโรงเรียนรถมี
ถ้าครูดนตรีว่าเราแล้วเราไปต่อยหน้าครูดนตรี
โอเคแค่นี้เหรอครับ ฮะ
พี่อยากต่อยอะครูดนตรีน้องเอิร์ธอะ
เฮ้ยสวย น้องเอิร์ธไปเรียกมาเลย